เฮ้ยสวัสดี สวัสดี
ว่ายังไงว่ายังไง
สวัสดีทุกคน
สวัสดีว่ายังไง
เฮ้ยเจ้าทำไมวิ่งกันอะ
ไม่มีหมอก่อน
ไม่มีม้างั้นเหรอ
ใช่แล้วมีเงินด้วย
แล้วไม่ใช่แล้วเจ้ามาจากไหนกันอะ
ไล่ข้าวโพด
ไล่ข้าวโพดแล้วเจ้าไปไล่ข้าวโพดได้ยังไงวิ่งไปงี้เหรอ
วิ่งเอานะ
เอ้ยไอ้คนข้างหลังระวังระวังม้าดิด
หมอดีเนาะ
โอเคจะไปทำอะไรที่วาเลนไทน์อะ
ไปหาเงินอะ
ข้าไปส่งแล้วกันนะไป
โอ้จะไปยังไง
มอ
โอ้จะไปยังไง
โอ้จะวิ่งไปด้วยเหรอ
ใช่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโทษทีม้ามันคึกไปหน่อยอะ
โอ้จะวิ่งไปด้วยไปไปกันดีกว่าเรา
ผู้เจ้า
ตาเจ็บไป
โอ้ให้ตายเหอะ นี่ผู้เจ้าอพยพมาด้วยกันเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นเจอข้างทาง
โอเคข้าวิ่งด้วยนะ วิ่งไปเลยสหาย สวัสดีเจ้ากวาง
เจ้ามีนามว่าอะไร
ข้า Bosso น่ะ
Bosso
ใช่เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
ข้าชื่ออาล้วง
อาลัว
อาล้วง
อาลัว
ล้วงอะไรล้วง
อาลัวอาล้วง
ล้วง
ล้วงน่ะ
ล้วงแบบล้วงกระเป๋างี้เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยข้าไปอยู่ใกล้แล้วกัน
โอ้ยน่ะมันเป็นแค่ชื่อ
น่าจะอีกไกลเลยอะวาเลนไทน์ข้าข้าไม่เคยข้าไม่เคยวิ่งไผ่เลยนะข้าบอกในครั้งแรกเลยเนี่ย
กำลังกล้ามขานะ เอาไว้ในการวิ่งหนีพวกตำรวจ
เออดีดีดีจะแต่งตัวเพื่อปลอมตัวใช่ไหมเขาจะได้จับไม่ถูกตัวใช่ไหมเนี่ย
เจ็บเท้าหมดแล้ว
โอ้โหไม่ใส่รองเท้ากันด้วย
ย่ามันทิ่มเท้าหมดแล้ว
ฝึกวิชาขาเหล็กโอ้ยไฟฉันติดแล้ว
อยากอยากไปทางหญ้าหรือทางรางรถไฟล่ะ
รางรถไฟ
ไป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 เผื่อเผื่อเจอบนรถไฟพวกพวกพวกนายก็บวกบวกกันนะ
ปูนปูน
เฮ้ยไอสองคนนั่นทำไมมันช้า
ไปไหน
ไม่ไม่รอเพื่อนเหรอ
รอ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 
รอรอเพื่อนรอเพื่อน โอเคหรือเปล่าเหนื่อยเหรอ ค่อยหน่อย
ตา
รอรอคุณปู่ด้วยตามตามคุณปู่ไป
ตานำไปแล้ว แก่แล้วแต่เขานำไปแล้ว
คอนเทนต์อะไรกูวะเนี่ยวิ่งไปวิ่งไปวาเลนไทน์ครับโอ้ยกูเอ้ยใจเย็นอย่าผลักกัน
นี่ไอ้อาลวง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าตีกันไปไปไปเดี๋ยวจะไม่ถึง
โอ้ย
ไปไป
หลังจังเลย
ไม่เป็นไรมีหมอเยอะหมอเยอะวาเลนไทน์
คุณตาคุณตา
เอ้ยไง
ขอถั่วกินหน่อย
ยายก็ไม่มีไม่กันแล้ว
ตามฉันมานะวิ่งเป็นแถวแถวตอนเลขหนึ่ง
เดี๋ยวข้าปิดท้ายให้ไปเลย
โอ้ไปไม่พูดแล้ว
สถานีรถไฟอยู่ข้างหน้าแหละ
รถไฟรถไฟ
มาแล้วปูนปูน
เลี้ยวเลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวขวาไปเลย
ขวา
เลี้ยวขวา
ไม่ใช่เป็นขวาเกิน ตรง เออเออทางทางอะไรวะ ขวาเฉียงเหนือ ขวาเฉียงเหนือ เออ
ขวาเฉียงเหนือ
เหนืออยู่ตรงไหน
เหนืออยู่ไหน
เออเนี่ยนี่แหละข้างหน้าเลยแหละ
ต
ตรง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 
เขาบอกให้ตรง
อันนั้นมันเหนือดอยไม่ใช่ มาทางนี้ลุง
เมืองอยู่นี่
ไปไปตามแสงไฟไปตามแสงไฟ กูมาเจออะไรวะเนี่ยมาอยู่นี่อยู่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟหลอดนั้น ไม่ใช่ไฟหลอดนั้นไป ไฟนู่นไฟนู่นไปไปไปเออคุณหมอ
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวมาจากไหนกันเนี่ย
พอดี พวกเขาวิ่งมาจากไรข้าวโพดกันอ่ะบางคนมีมีหนามตำที่เท้าด้วย ช่วยรักษาเขาหน่อย ข้าฝากด้วยนะข้าพามาส่งแล้ว
นี่เหตุการณ์อะไรเนี่ย
ข้าพามาส่งแล้วพวกนี้เขาเขาไม่มีมากันนะ
เจ็บอ่ะโอ้ยโอ้ยเจ็บ
หมอดูแลหน่อยนะไปเจอกันใหม่
ได้เลยว่าพบกัน
มีอาหารไหม
ให้ตาย
ข้ามีไม่พอดิหลายคนเกินอะ
ใช่
ท่านหมอละกันเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาอะไรนะ
งั้นเอางี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้นะเข้าแถวน่ะเดี๋ยวหมอจะให้พายคนละชิ้น
แถวตอนหนึ่งหนึ่ง
ไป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 
คุณหมอ
ทำไมข้าขอแล้วแล้วไม่ได้อะ
ต่อมาต่อมา
เขาเพิ่งอพยพมา
พวกจะแจกอังเปามา
A few moments later.
ว่าไง เจอกันอีกแล้ว
วิ่งมาจากวาเลนไทน์
โอ้โห แล้วไปเอาไฟมาจากไหนเนี่ย
ก็โดนหลอกขายกันมา
ว่าจะจะไปหากบกันเหรอ
มีไหมกบแถวนี้
ไม่มีอะมันอยู่เซนเดนดิสนู่นกบ
เอาเรามาผิดเหรอ แล้วเราต้องวิ่งไปเซนเดนิสกัน
โอ้โห เดี๋ยว <laughs> มันไกลนะเนี่ยไกลกว่าวาเลนไทน์เลย
โอ้เอาแบ็คเติมเสบียงที่แบ็ควอเตอร์ก่อน
เออ ไปแบ็ควอเตอร์ก่อน ถ้าถ้าไม่รู้ทำอะไรก็มาปลูกแครอทกับข้านี่
ได้เลยได้เลย
โอเค
ไปไปกันเถอะ
ทำอะไรกัน
โอ้
โอ้
เคารพศพ
ข้าเขาขุดด้วยหรือเปล่า
เอาเลย
คุณเลยคุณเลย
โอ้ผมรู้แล้วครับ ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ว่ะ ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้ว โดนหลอกนึกว่าเขาจะหลอก
พวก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 ตำรวจมา
สักครู่นะท่าน
ยกมือขึ้นจ้ะ
สักครู่แป๊บดึงนะข้ายกไม่ได้แล้วตอนนี้แป๊บดึง
ไปมากันกี่คนเนี่ย
เออฉันนับสักครู่หนึ่งสอง
ครับ สี่ห้าหก หกได้หกคนมาหกคน
หกคนครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ
วิ่งหนีรออะไร ปีนมาปีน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 เดี๋ยวฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โดน หายเกือบตาย เกือบตายแล้วไหมตายแล้ว โอ้โหโดนว่ะ มันมันผมปีนไม่ได้เมื่อกี้มันติดอะไรไม่รู้ว่าติดพั่วหรือติดอะไรไม่รู้สักอย่าง